สาม เทคนิคถ่ายรูปสวย อยากถ่ายรูปให้สวย ไม่ยากเลยครับ ถ้าคุณเข้าใจ Exposure Triangle Exposure Triangle นะครับ มันคือหลักพื้นฐานของการควบคุมแสงภายในกล้องนะครับ เป็นหลักการพื้นฐานในการควบคุมกล้องในการถ่ายทำทั้งภาพภาพยนตร์วิดีโอต่างๆนะครับ ซึ่งจะต้อง balance ให้ดีเพื่อให้ภาพของคุณออกมาดูดีดูสื่ออารมณ์ทั้ง สาม อย่างที่ว่าก็คือ หนึ่ง Aperture ring นะครับ หรือว่ารูรับแสงนะฮะ ซึ่งบางคนเนี่ยก็จะเรียกว่า iris นะ ถ้าสมมติเป็นเลนส์ถ่ายภาพนิ่งเนี่ยก็จะอยู่ที่ f stop นะ แต่ถ้าเป็นเลนส์ถ่ายภาพยนตร์หรืออะไรเงี้ยก็จะเรียก t stop การทำงานของมันนะก็คือ ถ้าสมมติว่าตัว f เนี่ยเลขน้อยนะ ก็จะทำให้แสงเนี่ยเข้าเยอะ เอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาจะเรียกว่าชัดตื้นนะฮะ ก็ทำให้หน้าชัดเลย แล้วหลังก็ละลาย ถ้า f stop มากขึ้นนะครับ แสงที่เข้าก็จะน้อยลงนะ เอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นก็จะเรียกว่าชัดลึกนั่นเองนะครับ หรือว่าชัดทั้งภาพ สอง Speed Shutter นะครับ ค่าความเร็วของชัตเตอร์นะครับ หน่วยของการเรียกของมันนะฮะ ก็คือจะเรียกเป็นต่อวินาทีนะ ที่ หนึ่ง ต่อ หนึ่งพัน หนึ่ง ต่อ หกสิบ หนึ่ง ต่อ ร้อย หนึ่ง ต่อ สองร้อย อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งความเร็วชัตเตอร์เนี่ย เอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นของมันก็คือ มันจะทำให้ภาพเนี่ยคมนะครับ แต่แสงก็จะน้อยลง ส่วนถ้าสมมติชัตเตอร์ช้านะ เอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นก็คือสิ่งที่เรียกว่า motion blur นั่นเองนะ หรือจะทำให้ภาพที่เคลื่อนไหวเนี่ยมีความกระตุก จะทำให้ภาพเนี่ยแสงสว่างมากขึ้น สาม ISO นะ หรือว่า ISO นะฮะ ความไวแสงของเซ็นเซอร์นะครับ อย่างเช่นนะ ถ้า ISO ต่ำนะครับ ภาพเนี่ยก็จะดูใสมากขึ้น ก็คือมีความคมมากขึ้นนะ แต่แสงเนี่ยก็จะน้อยลง ซึ่งเราก็ต้องใช้อันอื่น สาม อันข้างต้นเนี่ยชดเชยให้ภาพสว่างขึ้น แล้วก็ถ้าสมมติ ISO เนี่ยสูงขึ้นนะ ภาพก็จะสว่างขึ้น แต่สิ่งที่ต้องแลกมาเนี่ยมันจะทำให้เกิดเอฟเฟกต์ที่เรียกว่า noise นั่นเอง สรุปก็คือ exposure triangle คือการตั้งค่าระหว่าง สาม องค์ประกอบหลักของการตั้งค่ารับแสง เท่านี้นะก็ทำให้การถ่ายภาพของคุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอนะครับ สวยงามมากขึ้นตามที่คุณต้องการแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆนะครับ หรือเทคนิคดีๆแบบนี้นะ อย่าลืมกดติดตามช่องทางของเราไว้นะฮะ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรติดตามไว้ได้เลย